ชินจังปะทะชินจัง มาเดินกันเลยดีกว่า สวัสดีครับกลับมาพบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งจะมารีวิวชินจังปะทะชินจังนะครับสองตัวนี้เลย เรามาเริ่มจากตัวไหนก่อนดีเอ่ยเอาเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันนะครับ ตัวใหญ่นะครับเป็นชินจังที่หนึ่งได้มาจาก major นะครับ อ่าก็คือจากโรงหนังนั่นเองเนาะโดยรวมของเขาก็จะเป็นถังป๊อปคอร์นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครซื้อเนี่ยก็จะได้มาคู่กับ แก้วน้ำที่เป็นลายชินจังแบบนี้นะ อืม หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมมันมีการ์ตูนชินจังหรือยังไงทำไมถึงมีไอ้ถังป๊อปคอร์นชินจังออกมานะครับ เปล่านะครับ ไม่ได้มีนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ไม่มี แต่อันนี้นะครับเป็นคอลเลกชันจากปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็น ชินจังประจนภัยแดนวาดเขียนเนาะ อ่ะดูดิ อ่า ชินจังประจนภัยแดนวาดเขียนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อืม อันนี้นะ ดูดิ ดูขนาดใหญ่เป็นไง ฮะ เท่าเท่าเท่าหน้า หน้าเท่าเท่ากันเลยเห็นไหม ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากจริงๆ จุป๊อปคอร์นได้เยอะมากเลยนะครับนี่เห็นไหม เป็นถังป๊อปคอร์นข้างในจุแบบ เยอะมากกินไม่หมดเลย อันนี้หนึ่งได้มาก่อนที่เขาจะประกาศปิดโรงหนังก่อนช่วงโควิดนะครับ อืม เรามาวัดไซส์กันดีกว่า ว่า ถังป๊อปคอร์นเนี่ยสูงเท่าไหร่ สูงจากฐานนะครับถึงยอดเลยเนี่ย สิบสาม นิ้วใช่ไหมประมาณ สิบสาม นิ้วหรือ สามสิบสาม เซนติเมตรนะ อ่า สามสิบสาม เซน ฐานนะครับ ด้านฐานเขาเป็นวงกลมแบบนี้นะ อืม มีรัศมีอยู่ที่ อ่า มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ เซนครับ อยู่ที่ ยี่สิบ เซนก็คือเป็นวงกลมที่ใหญ่มากดูเทียบกับหน้าไหม ใหญ่กว่าหน้าหนึ่งอีกเนาะ โอเค ด้านล่างนะ ด้านล่างตรงนี้ วางโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แต่ iPhone เวลาวางปุ๊บ มันจะเหมือนว่า iPhone ของเรามันจะหนากว่าร่องเนี้ย อย่างของหนึ่งนะ ดูของหนึ่ง ใช้ iPhone สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด Pro นะ ใส่ พอใส่เคสปุ๊บเนี่ย วางไม่ได้ วางไม่ได้เลย เดี๋ยวถอดเคสก่อน อ่ะ พอถอดเคสความบางก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็วางดู มัน วางอะไรไม่อยู่อ่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย อืม มันวางไม่อยู่ ต้องแบบว่าต้องวางแนวตั้งแล้วก็พลิกเอาอย่างเงี้ยนะ ถึงจะได้นะ ถ้าเกิดเราจะวางแนวนอนดูหนังนะ วางไม่ได้ เพราะวางไม่อยู่ ต้องเป็นโทรศัพท์ที่มันบาง บางกว่าเนี้ย อืม เนี่ยวางไม่ได้นะ โอเคถือว่าตรงนี้ ทำมาให้เหมือนจะมีประโยชน์นะครับ แต่พวกไซส์อะไรเงี้ยไม่ผ่าน เนาะ อ่า ด้านบน ด้านบนจะมี กระปุก อ่า เป็นรูนะครับ ใส่ละสำหรับหยอดออมสินได้ด้วย หยอดเงินได้ด้วยนะ ไอ้ตรงนี้หัวจุก มันเป็นรอยต่อเนี่ย มันดูดิ มันขยับขยับได้ อืม โดยรวมนะครับ เป็นสีด้าน เป็นทาสีด้านทั้งตัวนี้แหละ งานดีมากจริงๆ ดูตาเนี้ย ตาคิ้ว ปาก รอยเปื้อนสี เสื้อ แบบว่ามัน คืองานดีอ่ะอันเนี้ยแบบว่า อย่างตรงมือเนี่ย ก็จะเป็นวัสดุมือเลยเห็นไหม มันจะเป็นสีตัวนี้เท่านั้นอ่ะ แล้วก็มาติด มันไม่ได้เป็นสีแล้วระบายสีอ่ะ แต่อย่างตรงเสื้อเนี่ยก็คือสีพื้นเป็นสีฟ้า แล้วก็เอาสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียวมาระบายทับนะครับ ตรงหน้าเนี่ยเป็นวัสดุสีเนื้อ แล้วก็เอาสีมาระบายทับ ตรงตาก็เอาสีมาระบายทับ แต่ตรงคิ้วเนี่ยก็เป็นวัสดุสีดำเลยนะ เอามาแปะ ไม่ใช่การพ่นสีนะดูดิ มันเป็นการเหมือนเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนมาแปะแปะแปะกันนะ แต่ข้อติของหนึ่งนะอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเห็นไหม ตรงรอยต่อข้างหน้าเนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมีรอยต่อผมข้างหน้า แล้วแบบว่า ถ้ามองดีๆมันมันจะเห็นนะ มันจะเห็นว่ามันไม่สนิทอะ ทุกตัวเลยหนึ่งพยายามเลือกแล้วทุกตัว เนาะ แต่โดยรวมถือว่างานดีนะ เนี่ยตรงรองเท้าก็เป็นวัสดุสีเหลือง เป็นรองเท้าสีเหลืองเอามาสวม ถุงเท้าก็ ถุงเท้าก็เอามาใส่ แต่ถุงเท้านี่เป็นการระบายสีเนาะ อืม โอเค หมวก เปิดได้ อ่า โดยรวมนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ งานดี ราคา สามร้อยยี่สิบ บาท ได้ ถังป๊อปคอร์น ได้ป๊อปคอร์นข้างในด้วย แล้วก็ได้น้ำ สี่สิบสี่ ออนซ์นะ ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะ สี่สิบสี่ ออนซ์แถมนะครับ ยังเติมได้อีกหนึ่งครั้งก็คือ refill ได้ครั้งหนึ่งนั่นเอง อ่า ใครที่ชอบสะสมชินจังห้ามพลาดตัวนี้ใหญ่มาก น่ารักด้วย แต่ เปลืองพื้นที่ในการวางนิดนึง เนื่องจากฐานมันใหญ่ พอฐานมันใหญ่ปุ๊บมันก็จะเปลืองพื้นที่เวลาวางนะ หาที่วางไม่ค่อยได้ อ่ะ ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ นี่เลย ตัวนี้นะคะ เป็นชินจังที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ อ่ะ สำหรับเดือนมิถุนาสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นของ krispykreme นะ อืม เห็นปะ อ่ะ เป็นของ krispykreme ก็ออกคอลเลกชันใหม่มานะครับ ก็จะมีเป็นแก้วน้ำชินจังกับแก้วน้ำชิโร่นะครับ ชิโร่นะครับ เป็นหมาของเขา เดี๋ยวเรามาดูชินจังก่อนดีกว่า ดูโดยรอบๆตัวนะเขาจะมีหลอดให้อันนึงนะหลอดยังไม่เป็นไม่มีอะไรนะหลอดก็จะเป็นหลอดพลาสติกยาวๆธรรมดาเนาะอ่ะโดยรอบเอ่ออันนี้นะครับถ้าใครเห็นของจริงอ่ะมันจะไม่ได้ดูแบบว่างานดีอย่างที่เห็นเหมือนในวิดีโอหรือในรูปนะครับหนึ่งพยายามเลือกแล้วเลือกอีกอันเนี้ยเลือกแล้วเลือกอีกเลือกที่มีตำหนิน้อยที่สุดแต่ก็ยังมีตำหนิมีเกือบทุกชิ้นอ่ะดูเห็นไหมตรงคิ้วเห็นไหมตรงคิ้วก็จะมีตำหนิ ตรงตาเห็นไหมตาก็แบบว่าไม่ได้ระบายสีให้มันกลมเห็นไหมอืมหัวด้านหลังก็จะมีรอยถลอกตลอด มันไม่ได้ถลอกขนาดนั้นนะเหมือนมันมันเป็นสีด้านอะพอเป็นสีด้านปุ๊บมันเปื้อนอะไรนิดเปื้อนอะไรหน่อยมันก็จะแบบเห็นเป็นเงาแบบเนี้ยเนี่ยดูดิมีรอยบากทาสีไม่เนียนเห็นไหมอืมตรงขอบกางเกงเห็นไหมขอบกางเกงขอบเสื้อนี้มันมันเป็นวัสดุที่เขาเอาเอาสีมาทาทับหรือการพ่นสีนะมันก็จะแบบมีรอยที่มันไม่เนียบอะนะดูดิดูตรงแขนเสื้อดิเห็นไหมมันไม่เนียบอืมอย่างสีเหลืองด้านหลังเนี่ยถ้ามองดีๆมันก็จะมีจุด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 ที่แบบสีไม่ได้สม่ำเสมอตลอดนะครับอืมอันนี้เขาบอกว่าเป็นแก้วน้ำชินจังสี่สิบออนอันนี้สี่สิบออนอันเนี้ยสี่สิบสี่เป็นแก้วน้ำชินจังแล้วก็ถือโดนัทอยู่อันนึงแถมพวงกุญแจให้อันนึงเป็นพวงกุญแจ krispykreme เปิดฝาได้อ่าเปิดฝาเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะถ้าเกิดเปิดไปขูดนะสีถลอกนะนี่สีถลอกแน่ๆเลยตอนซื้อมาไม่ได้มีน้ำให้นะครับให้แค่แก้วเปล่าๆนะครับใครหลายคนอาจจะแบบไปซื้อโดนัทแล้วแถมน้ำหรือเปล่าไม่แถมนะ krispykreme ไม่แถมอะไรเลยแต่เขาบอกพนักงานน่ารักมากพนักงานบอกว่าถ้าเอาไปใส่น้ำแล้วมีอะไรรั่วน้ำรั่วน้ำซึมเอาไปเปลี่ยนเขาได้นะครับอืมโอเคต่อไปมาดูชิโร่บ้างนะครับชิโร่ชิโร่เนี่ยเขาจะให้เป็นหลอดแบบนี้หลอดเขาจะมีตัวใส่ krispykreme มาเห็นไหมอ่ามียางยืดอ่ามีเป็นยางยางมีโลโก้ krispykreme มาเวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้อืมโอเคแต่ของชินจังอยู่ที่พวงกุญแจข้างๆนะของชินจังอยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนี้แทนของชิโร่เนี่ยงงเหมือนกันตรงตัวนะครับทุกคนดู ตรงตัวเนี่ยเป็นสีมัน มันเลยนะ มันแฟบเลยนะ มันแวบเลยนะ อืม มันแวบเลย ทั้งคอเนี่ยก็เป็นสีมัน แต่ตรงหัวฝากลับเป็นสี เป็นไร เป็นสีด้าน เนี่ยด้าน ตรงนี้มัน งงเหมือนกัน อ่ะดูในวิดีโอเห็นไหม เห็นเนาะ เห็นชัดๆเลยว่าตรงนี้มันด้าน แล้วตรงนี้มัน ทำไมเขาไม่ทำมาให้แบบ ให้มันมันก็มันทั้งอัน จะด้านก็ด้านทั้งหมด อย่างชินจังยังเข้าใจได้ว่าผมเนี่ยด้านเห็นไหมผมด้านข้างบนก็เลยเป็นสีด้าน แต่ข้างหน้าเนี่ยสีมันนะ นะ หน้าเสื้อกางเกงเนี่ยเป็นสีมัน อันเนี้ยเข้าใจได้ คิ้วเนี่ยด้าน คิ้วด้านผมด้านฝาก็เลยด้านตามไป แต่อันเนี้ยที่จริงตัวมันมันมาหมดแล้วอะ ตัวตัวชิโร่เนี่ยเป็นสีเคลือบมันมา ข้างบนก็น่าจะเป็นเคลือบมันนะ ไม่ใช่เคลือบด้านแบบนี้นะ อืม แต่ชิโร่เนี่ยก็จะมีตำหนิเหมือนกันนะ ดูดิ ตรงจมูกเห็นไหม ตาก็ไม่ได้กลมนะ หรือว่าเขาตั้งใจทำแบบไม่ให้กลมก็ไม่รู้นะ เห็นไหม มันไม่กลมอ่ะ มันไม่กลม ตัวฐานอันนี้ อันนี้วางได้ดี อันนี้ เอ่อ สามสิบกว่าออน เดี๋ยวหนึ่งดูก่อน แต่ตอนเขาให้มาเขาจะห่อบับเบิ้ลอย่างนี้มานะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ข้างในให้ นี่แก้วชิโร่สามสิบออน สามสิบออน เล็กกว่ากันนิดนึง เดี๋ยวเรามาวัดความสูงเขากันดีกว่า ชินจังจากฐานถึงหัวนะครับ ตรงนี้ ยี่สิบเซน สูง ยี่สิบ เซน ส่วนชิโร่ ชิโร่สูง สิบห้า เซน สิบหก เซนเองนะครับ สิบหก เซนนะ โดยประมาณ สิบหก เซน อ่ะ ถือว่าอันนี้น่ารักนะครับ น่ารักใคร น่ารักแต่บอกว่างานไม่ดีอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะเทียบว่างานดีนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ จาก major ดูเทียบขนาดกัน เทียบ ถ้าดูในกล้องดูในรูปมันดูน่ารักนะครับ แต่ถ้าดูตัวจริงเราจะเห็นเลยว่าตำหนิของเขาเยอะแล้วก็สีไม่ได้เรียบร้อย แต่อันเนี้ย อันที่เป็นถังป๊อปคอร์น major เนี่ย ดูในรูปก็น่ารัก ดูตัวจริงก็งานดีงานละเอียดนะครับ อืม ถามว่าราคาเท่าไหร่บ้างของ krispykreme ที่ซื้อมานะครับ ก็คือเราจะต้องมีสามแบบให้เลือกนะ สามแบบให้เลือกก็คือถ้าเกิดว่าเราจะซื้อแก้วเปล่าๆเลยเนี่ย สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ได้โดนัทหนึ่งชิ้น อืม เดี๋ยวดูก่อน ดูข้อมูลก่อนหรือ อ่า แบบที่สองก็คือ ถ้าเกิดว่าเราซื้อเซต ตอนนี้มันจะมีเซตโดนัทที่เป็นรูปชินจังมาเนาะ ถ้าเกิดว่าซื้อเซตโดนัทชินจัง สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท ได้โดนัท โดนัทสิบสองชิ้นที่เป็นแดง นี่ อันนี้ยังไม่ได้กินเลยโทษว้าว อันนี้จะเป็นโดนัท ลายชินจังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชิ้นนะครับเป็นรูปชินจังห้าชิ้นแล้วก็เป็นหน้าๆอย่างเงี้ย มีหน้าๆอีกสามชิ้นแล้วก็จะเป็น original สี่ชิ้นอยู่ตรงมุมๆเนาะ เซตนี้สี่ร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็ได้ฟรีเลยหนึ่งอันอืม หรือใครแบบว่าไม่ชอบกินแบบหน้าๆอยากกิน original ก็มีนะก็คือต้องซื้อ original แบบนี้ เป็น original นะครับ นี่ original สิบสองชิ้นแต่ต้องซื้อสองโหลนะ ต้องซื้อ original สองโหล สี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับสองกล่องนี่มีสองกล่องนะ มีสองกล่องอันนี้ก็จะได้ฟรีอีกหนึ่งแก้วเลยนะครับถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ครบเนี่ยก็ต้องเสียตังค์เยอะพอสมควรแต่นะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราซื้อมากินอยู่แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคุ้มนะคือ เขาก็บวกมาแล้วแหละครับบวกราคามาแล้วเนาะบวกราคาแก้วมาแล้วแต่ก็ถือว่าได้กินโดนัทด้วย อืม อ่าเป็นไงกันบ้างครับทุกคนว่าการเปรียบเทียบชินจังปะทะชินจังระหว่าง krispykreme กับ major วันนี้ชอบตัวไหนฮะรักตัวไหนนะครับก็ไปหามาได้หรือตัดสินใจไม่ถูกก็ไปหามาไว้ทั้งสองตัวเลยดีกว่านะครับอืม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับการรีวิวนี้ก็จบลงแล้วนะครับหนึ่งต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปกินโดนัทดีกว่าใครอยากกินบ้าง ถ้าใครนะครับที่ยังดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่คอยติดตามหนึ่งนะครับแต่วันนี้หนึ่งมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกถ้าใครนะครับอยากจะหาวิธีซื้อ krispykreme ที่มันถูกๆนะครับแล้วก็ได้สองตัวนี้ด้วยนะครับก็แอบกระซิบลองไปดูในแอปสั่งซื้อสีชมพูที่เป็นรูปสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับสัตว์ประจำประเทศจีนอ่าลองไปดูแล้วกันนะคะว่าในนั้นมันจะมีโปรโมชั่นของ krispykreme อยู่แต่หนึ่งแอบกระซิบนึงว่าต้องเป็นการสั่งล่วงหน้าและไปรับเองที่ร้านวันถัดไปนะครับมันจะลดเยอะพอสมควรเลย